เออขักไร้ขักไร้บ่แจมสดๆแดงๆได้เพียงน้นอะโอ้ขักไร้ขักไร้โอ้ชัวออือเราจะได้จับ่อาหูเปล่าท่นน่ะ เขาแกไม่เอาเบพี่น้องเออของแตกเอาไปยานเ็ดตั้งเลยเน้ไปยันเน็ไปยานเน็ตองแตะได้พี่น้องโอ้้าปิดรอบก็แตนมอ้ขตขแเตะพี่น้องจกับเขาจ๊ ไปยังหันจัดไปแล้วมน,นี่สบายดีสบายดีทีมงานบัน่อนชนแนลฮอจัดอีรามิเนีรสบายดีเด้อพี่น่องวัตุกทุกคนทั้งฟังนนนฟังนี้เนาะมนี้บัน่อนท้ามีงานอีละ,ะโอ้ของแต่คันเชน่นอะะ bọn con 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 được nóng bay hắn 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 hắn bay hắn ลำเสียพยานเราขาดกว่ยังซื้อบ้านอนนั่งอยู่โอ้ยวัฒนรรมทุกคนงวัฒนธมไนับเริ่มเลมเริ่มเริ่มเอาขาออกแข้งละมัดสันบบ่บอคุณอดชัน เดทนาเมื่อกี้เนี่ยขาขาฮักขาขาฮักขานะขาขาโคตอาชีกแหละเอ้ยเฮ้ยเขาเลยพวกเอฟซีไทยเขาชิมหาเขาเอฟซีถามาตกแตท่าชีท่าชีท่าชีเขาบิกชีกินชีกิเอ้ยแตะอย่าะ ด ja ีดีดีโอเจ๋เลยโอ้ยเดือดเสมอเนาะโอ้หอ่ยชอบบีหน่อยบีอ๋อห่อชเล่เชเลุ่เดเด่เชเล่าจเปหนอยแล้วใช่บีล้เออโอ้ยครับครับครับโอเคเจ้าบีคมขมเจ้าบีคมขมเอ้

<cười> <cười> Ui. Xin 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 mua hạt giống nhà đó. nói Cắt tô chứ. nó phải đấy... ừ. Ừ. không? Hú hú hú. Mà đây mà đây. Ê. Con này.

เอนไทยเอาเลย่อาเลยนิดหูมันก็หิมันูนี่นี่ตัวเปรอะระหมันจัดไปกะลักแกมหูอู้เพชรพิรเปิดมุ้งบุกเก็บพักเนี่ยังไงตี nó bị nặng nữa, đang nó đang cầm thụt vô, Thụt là 100.000 ừ. kịp nhung ừ. thu, ừ. nhung bận vô, là ừ. chất xén tôi nhảy này, này. như hắn nó cũng thụt là xén là xén, kéo kéo này, xay Cần cù. Chị coi bên nhá, chị cù chả thấy bạn đó. Ôi. chạy cho nó hạ dây bộ phần bằng đó. Mai mai. Đi. Con <laughs> ừ. ừ. tẹ. Này của nhà phần cái nóng chết. Chọc đẹp nữa, phần nhỏ đó. Xoay, chọc đẹp. Đi đã. Xây, xây phía xây. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ เงียบในตี่คือนาบปแต่บอกขวดเสียใจันบกิน้ำเสียใจันบกิน้ำให้เราอ่ะาวนตี่ด้งมว่าผมมือกูยังจริงดังคัะแม

อาม้าวาีก็นะาจวายาขี่เลยไม่กลัวกองแต้ี่น้งมาแต่คนมาแต่ฟังน่นเอะปเกมเออม่แต่น้องอโออน้องน่แกวเหี้ยน้องน่น้องนู่่น้องูแกนเกม่แพี่ัดน้องน่กับบานนซอนมันสนับสมบูรณ์ด้พี่น้งเลอแหวงจะา

อาจารย์มาอาจารย์มาให้พัดตาให้ไม่ได้แตาให้มานได้ไหมให้มันเดือดอืมอืมแล้วเราจะมาแจกฟักโผใช่โผฟักใช่โผฟักใช่ว่าจะไข่ใบตอง,ตงบใบ <จ S 2> ตองไม่ได้ใช่ใช่กิ้งไข่หัวกิ้งไข่อืมได้ พ right? hey, right ี่น้องเด้ออควาชยหรอวะเอ้ยใช่เยเยพี่น้องอุ้ยของแตกของแตะออเียบุกเดีวบวกหนักจะด้กินดิบดิบมันจะเป็นย่างยนี่เสเลับไปชคเล็กพี่น้องจะจ À, bà à, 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 bà à, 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 cho bà đó. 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 Uhm... Đó, chỗ đây, chỗ bà à. bà à, <cười> à. <cười> à. <cười> kèo mấy ăn bà bà con bà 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 แจมสดๆแดงๆได้พี่น้าด้วยโอ้หักไหลหักไหลโอ้ชัวร์โอ้ยเออขี้น้องแตะข้าหม้อโอ้ใส่ข้าหม้อเลยสดเลยสดเลยใส่ข้าหม้อเลยอืมอืมอ่าโจอ่าเจ้าตโต โอ้โหจมัละมีาข้านมาละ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 สุดบอกินสรนี่มาล้มาละมาล้มาล้วมีอข้านมาละสันเนอนี้แหงสันยๆเยออ่ี่ตมเีย่โอ้มีาข้าวหนเหรอเาจว่าอเก่าข้างนอกนี่บ้ข้งกังอ่ะัดไปกัดไปพี่เนิตราจากเก็บข้าาเดียวมา

เอเดี๋ไปเอาไปยานเส็ดตั้งเดยจยัเรื่องไปยันเร็จไปยันเส็จต้องแตกมาหรอตุาวติดอก็แกแตกตุ๋วิดลอก็แตกต้อแตกต้องแตกมินรอจิ๊บเขาจิ๊

เรากินเนี้ยบได้เนี้ยบจะเป็นข้าวเอาเลยพี่น้องเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่เรากินเนี้ยบได้ทั้วข้าวต้องการด้อขาวต้องการด้อมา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 ล้วนใป็นข้าวอ่ะโอ้กองแตกกองแตกนดี๋ยวกองแตกเลยพี่น้องมันกองข้าวหนึ่งหนึ่งข้าวมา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 ผู้ยันน่าใส่เต็มปากเต็มปอเลยอยากข้ากเาแห้งอยากข้าแห้งมันจะแย่เขียดแเขียดคนได้เราข้าวแย่เลยเพื่อนะ นี่เ,เขาจวดเข้าไปอีกโอ้ยกองแต่กองแต่ม,มามาๆามา EP น้องมาเด้อพี่น้องเด้อขอโจ้คลิปไปซ้ำนีดเด้อวันนี้เด้อขอบคุขอบใจได้เลย EP น้องที่เมาที่ตามรับชมทั้งสองฮาเด้อขอบใจได้เลอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามน้องทั้งสองบันทอดชแนลฮาเด้อพี่น้องเด้อเออบันทอดชแนลลัดไปขอบคุณขอบใจได้เล तर पनि कट तर कति थाहा होइन